มาดูเขาพูดปลากันนะครับผม อันนี้เขากำลังพูดปลาใช่ไหมครับนี่ เอ้า ปื๊ดท่านผู้ชม ดู เอา
150 ปังนะครับ 150 นะครับ ปัง 150
โอ้ สุดยอดนะครับผม
200 เด้อ ใครจะเอานี่ 200 บาท
นี่ ทั้งหมดใช่ไหม 200
นี่ ตัวนี้
อ๋อ ตัวเดียว
ไม่เด้อ
นี่ครับผม
พี่ตามนี่ลง 60
เจ้านะ
ครับผม จับไปครับ 200 บาท
นี่ตัวละ 50 ตัวละ 50 นี่
โอ้ นะครับผม นี่ครับ คุณยาย
เอ้า ติ้งจับหลาน
ถ่ายรูปก่อน อันนี้
อู้
อันนี้ 200 เนาะ 150
คุณยายเอาไปให้คุณตา
คุณตาคุณลูกเลย
ต้องเอาบุญด้วยครับ ต้องเอาบุญด้วยครับ
จ้า ตอนนี้มา ปีกิโล
นู่นขมัด ขมัดเว้ย ปีเว้ย มารวยหก โอ้ ปีรวยหก
ครับผม เดี๋ยวประชาสัมพันธ์นะครับ ไปยังพี่น้องเซียนแหนะครับ จะว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผม น้องนี้นะครับ น้องน้ำที่บ้านหนองคำนาของเราแห่งนี้นะครับ ว่าใหญ่แล้วนะครับ ที่คลองตะโก
โชว์นะครับผม
ที่คลองตะโกนะครับผม
นี่
คลองตะโก หรือว่าอยู่
เฮ้ย ใกล้ๆ ดูหน้าปลากับหน้าผู้สาวนะครับผม
เขาพนมรุ้งนะครับผม